มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ 6-10 กันยายน 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวมนะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนค่ะ วันที่ 6 ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ความรู้สึก ยินดีเกิดขึ้นในใจคุณ ความสุขเล็กๆ เมื่อคุณ นึกถึงความมั่นคง ความมั่นใจด้านการเงิน ในวันนี้คุณมีความรู้สึกว่า เรามีความมั่นคงด้านการเงินขึ้นมาแล้วนะ แม้จะเพียงเล็กๆน้อยๆ คุณก็รู้สึก มีความสุขใจอย่างนี้ค่ะ หรือว่า ได้ของขวัญของฝากที่ถูกใจวันนี้ชาววันจันทร์ เป็นวัน นิ่งๆสบายๆนะคะ มาถึงวันที่ 7 นับว่าเป็นวันดีที่สุดใน 5 วันนี้ ชาววันอาทิตย์ ขออภัยค่ะ <laughs> ชาววันจันทร์ ขอให้คุณตื่นเช้ามา รับพลังงาน ด้านบวกนะคะ วันนี้คุณจะแจ่มใสสดชื่น ทั้งกายและใจ สมองปลอดโปร่ง มีพลังงานด้านบวก คุณรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา เหมือนเปลี่ยนโลกใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่ คุณรู้แล้วว่า จะกำจัดความมืด ความเครียด ความทุกข์ออกจากตัวได้อย่างไร วันนี้คุณจะไม่ให้ความมืดมน ทั้งความคิดหรือว่าความรู้สึก มารบกวนจิตใจคุณ ด้านการงาน การงานก็สำเร็จ ด้านการเงินก็เป็นไปตามที่คิด เป็นวันที่โชคดีมีโชคลาภนะคะ ด้านความรักก็แจ่มใสค่ะ เป็นวันที่ดีมากๆเลยค่ะวันนี้ มาถึงวันที่ 8 นะคะ เช้าวันจันทร์คุณได้ไพ่ Hierophant ไพ่องค์สังฆราชค่ะ วันนี้เรียกว่า คุณเป็นคนที่เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นลูกรักของเทวดา เป็นลูกรักของ เทพเจ้าแห่งคุณงามความดี หรือตามศาสนาของคุณ ตามความเชื่อของคุณนะคะ การขอพรสิ่งใดจะเป็นไปตามนั้น เพราะคุณเป็นคนดีค่ะ คุณเป็นคนดี มีคุณธรรม มีจิตใจที่ดีค่ะ ไพ่ใบนี้ วันนี้การเข้าหาผู้ใหญ่ ปรึกษาผู้ใหญ่จะได้รับความเมตตา ด้านความรู้ คุณก็จะได้เรียนรู้ อะไรที่ เป็นวิชาการเป็นความรู้ขั้นสูงค่ะ หรือมีผู้มีความรู้ ให้ความรู้แก่คุณ เป็นวันที่เรียกว่า สูงสุด ด้านทางโลกและก็ทางธรรม เป็นวันดีๆสำหรับชาววันจันทร์นะคะ มาถึงวันที่ 9 ค่ะ คุณได้ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่คำตัดสิน คำพิพากษา วันนี้ ชีวิตของชาววันจันทร์ เรียกว่าคุณงามความดีได้ตอบแทนคุณ คุณจะมีชีวิตใหม่ การเกิดใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับต่างชาติ อาจจะได้ผลดีมากๆ ทำงานอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ทำงานบริษัทต่างชาติ คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงที่ดีค่ะ เรียกว่าเทวดาอวยพร การเกิดใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้รับข่าวดี เป็นผลกรรมดีที่คุณเคยทำไว้ เรียกว่าทำดี วันนี้ก็เลยได้ดีอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่ 10 ค่ะ คุณได้ไพ่สี่ดาบ ชาววันจันทร์วันนี้ คุณจะอยู่นิ่งๆ ปล่อยวาง คุณรู้ปัญหาน่ะมีเป็นปกติ คุณเข้าใจแล้ว ไม่ว่าอดีตหรืออนาคต เราก็อยู่กับปัญหาทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ เราต้องคอยแก้ไข ต่อสู้เอาชนะ อุปสรรคและปัญหานั้นไปเรื่อยๆ ในการดำเนินชีวิต วันนี้คุณเข้าใจแล้ว คุณจึงเป็นผู้เฝ้าระวัง อะไรที่เป็นปัญหา คุณจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว คุณรู้จัก ที่จะใช้ชีวิต เหมือนหน้าไพ่บอกอย่างนี้นะคะ การรู้จักปล่อยวางและก็เข้าใจปัญหา เราจะอยู่ในโลกนี้ได้ ในทุกที่จริงๆนะคะ นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันจันทร์ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟังคลิป ขอบคุณมากๆทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วยที่ให้โอกาสได้สื่อสาร กับผู้คนแดนไกลทั่วโลกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ